ชีวิตจริงไม่เหมือนในละคร ปัจจุบันอี๊ด เกรียงไกร ดาราอาวุโสวัย 71 ปี รับใช้แผ่นดินสวมชุดในเครื่องแบบ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตต่างให้ความสนใจกันจำนวนมาก เชื่อว่าหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี สำหรับอี๊ด ไกรลาศ นักแสดงรุ่นใหญ่ที่คนมักจะเห็นเขาในบทบาทของคนรับใช้หรือคนสวน มองเห็นเล่นแบบนี้จนชินตา เคยได้รับรางวัลตุ๊กตาทองสาขานักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยม รายปีพุทธศักราช 2521 จากเรื่องเทพธิดาบาร์ 21 แต่ใครจะทราบดีว่าในชีวิตจริงของนักแสดงรุ่นใหญ่ท่านนี้ อี๊ด ไกรลาศ คนละเรื่องกับหน้าที่ที่ได้มองเห็นในละครหรือหน้าจอ เนื่องจากว่าชีวิตจริงมีตำแหน่งเป็นถึงพันโทไกรลาศเกรียงไกร นอกจากเป็นนักแสดงแล้วยังเป็นชายไทยที่ได้รับราชการเป็นทหารบกอีกด้วย แม้ว่าอายุจะมากสุดแต่ยังแข็งแรงและแสดงละครได้สบาย เป็นคนที่มาจากจังหวัดพระนครแล้วเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ ได้รับรางวัลมากในวงการจากความสามารถการแสดงละคร ผู้แสดงรุ่นใหญ่ที่มากประสบการณ์ รวมถึงผ่านการแสดงมาหลายหน้าที่ ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่ชอบได้มองเห็นเขาเล่นบทคนรับใช้ ซึ่งเขาเป็นถึงพันโทไกรลาศ ได้รับรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมจากการแสดงภาพยนตร์ด้วย หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปสักพัก ทำเอาแฟนละครคิดถึงกันมาก โดยเขาได้ไปทำงานเป็นประธานองค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ เป็นผู้รักความยุติธรรม ช่วยเหลือพลเมืองที่เดือดร้อน เป็นข้าหลวงของแผ่นดินที่หลายๆคนให้ความเคารพวางใจ ซึ่งถึงแม้ว่าหน้าที่นอกหน้าจอจะมีขั้นใหญ่ แต่ว่าก็ไม่เคยถือตัวและยังคงรับงานแสดงอย่างเคย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นบทแบบไหนก็ไม่เคยเกี่ยงเลย ยิ่งไปกว่านี้ พันโทไกรลาศยวงใหญ่ยังดำรงตำแหน่งผู้ให้คำปรึกษาประจำคลินิกจิตสังคม ศาลจังหวัดปทุมธานี กลุ่มงานผู้ให้คำปรึกษาประจำคลินิกจิตสังคม ศาลจังหวัดปทุมธานี และเป็นผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดอยุธยา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 จนกระทั่งตอนนี้